สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้นะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับโน Fishing on Tour นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาลงแพตกปลานะครับผม เดี๋ยวตามไปชมกันเลยนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ อันนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาที่ท่าแพแล้วนะครับกำลังเตรียมของขึ้นเรือนะครับผมเตรียมของขึ้นแพนะครับ ไอ้เอิญไม่รู้นะครับระเบียงเต็มดีนะครับ มาครับที่ม่านนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าจะได้มากหน่อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำให้รู้จักลุงลงนะครับเจ้าของแพปากโลนะครับผม ลุงลงนะครับ
หัวพือครับ
แป๊บหนึ่ง นี่นะครับลุงลงนะครับเจ้าของแพปากโลนะครับผม
ครับ
รีวิวนิดนึงครับ
สวัสดีหยัง
แพลุงลงปากโล
คนอีสานคนอีสาน
<laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวถ้าว่าท่านใดสนใจหรือว่านักตกปลาคนไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ทาง Facebook นะครับเข้าไปพิมพ์ได้เลยครับแพลุงลงปากโลนะครับผมมีเบอร์โทรอยู่ในหน้าเพจกันนะครับ
เชิญครับเชิญ ครับ ครับ ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับนะครับผม
ครับ
โอเคครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปชมในเพจเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ท่าแพลุงลงปากโล
ตัวเนี่ยต้องพิจารณาอะไรที่ก็หลบอยู่ที่
<laughs> มีแพมี3-4ขนาดนะครับ มีลำ350แล้วก็ลำ600ลำ800แล้วก็ลำ900นะครับแล้วแต่จะเข้ามาสอบถามหน้าเพจหรือว่าใน Facebook ของลุงลงได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปแพลำนี้นะครับ ไปลำนี้กันเลย
ออกไม่ได้
เราจะไปลำนี้เลยนะครับลำนี้ราคา600 บาทมีห้องน้ำนะครับ600 บาทอยู่ในโปรเลยนะครับมีทั้งแก๊ส1ถังกาน้ำร้อน1หน่วยแล้วก็น้ำอีก1โลน น้ำมันลุงลงเติมไม้ไว้เต็มถังเลยนะครับเก้กันไปเลยครับตั้งคืน <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็ของขึ้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ ไปเทไม้กันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ถึงเตไม้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ที่ปากคลอง ออกมาปากคลองห่างจากสะพาน ออกมานิดนึงนะครับ ตอนนี้กำลังจะเตรียมโค้งลงเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ว่าจะได้กี่ตัวนะครับวันนี้ ใครได้เป็นตัวเล็กตัวละร้อยแบงไง <laughs> แบงไงตัวละร้อย บรรยากาศยามเย็นนะครับ ปลาติดกำลังตกครับผม นี่นะครับลูกวัวก็จะอยู่ที่ความเร่งของน้ำนะครับ ว่าน้ำเร่งมากน้อยแค่ไหนเราก็เลือกใช้ลูกวัวเองนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับลูกวัวมันจะไม่วิ่งนะครับ แล้วก็ใส่ลูกมุนไปเลย แล้วก็ตัดปลายออก แล้วก็ดึงลูกวัวก้าวลบมานะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ลูกวัวนะครับ ส่วนไส้หน้านะครับผมจะใช้เป็นไส้เล็กๆนะครับ ทำเป็นซ่องตาประมาณนี้ เพื่อที่ว่าเราจะเอาไปเกี่ยวกับกิ๊บนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตาเบ็ดซ่องตา ตาเบ็ดเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ว้าว จะได้เป็นซ่องตาประมาณนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเกี่ยวเนื้อแล้วก็ตักเบ็ดลงไปเลย เนื้อก็จะใช้เป็นกุ้งตายนะครับ แบ่งเป็นช่องชิ้นนะครับ แล้วก็เอามาเกี่ยวตาเลย จะอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลงเบ็ดกันเลย น้ำเร่งนะ ตัวเล็กขึ้นมาเลยนะครับพี่ฟางเป็นคนได้นะครับเต็มเล็กนะครับอันนี้
บอกมันเลย
นี่นะเลยมาตัวโตเลยเนาะ นี่นะกัน นี่
เต็มเดี๋ยวอะไร
เต็มที่สอง <laughs> เอาซะตื้อโอเค ได้เต็มได้เต็ม ขึ้นมาเลยนะครับ เลยกันกูแต่นู้นไม่ต้องตาม ขึ้นได้เนาะ
3 แต้มนะครับ
สามเต็ม กิมยุงไหนเดี๋ยว อีตุงไว้ในตุงมัน ตัวเล็กตัวเล็ก
พอได้ลูกปัดนี่เอง
พอได้ลูกปัดต้องกินเลยของเขาเนี่ยจริงอย่า
ได้ลูกปัดนี่เองกินเลย
ตัวได้รักเป็ดมั้ยแต่กินที่เป็ดตัวเลยมันก็มังกัน ปลาหัวอ่อนตัวเล็ก ตัวแรกให้ลองยกมาดิอ๋อ
ไม่เป็นไร ฉันเจ็บจนชิน
ปลดกัน <laughs> ปลดกันเรียกว่าไอ้ยา ปลาหัวอ่อนนะครับ นวดมันจะยาวว่าปลาหัวบง นับเต็มก่อนไม่เหลือมาตะ
มาแล้วหนึ่งแต้ม
<laughs> เริ่มมาเลยรอบดึกเริ่มมาเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
<laughs> ยัยว่าเคย <laughs> ยัยว่าเคย
ไอ้ว่าอี ทุกตื่นเราเลย
ยัยว่าเคยยัง เรือไอ้ยา
โอ้
ตัวลูกแย่งเนี่ย
ใจไป
ไอ้ยา
ลูกเย้งสิตรงนี้
ก้องเต
ไม่เด็ดแหละ
ไม่เด็ดเลย
ปั่นนะ
เกือบจะเลิกคืนตัวต่อไปมาแล้วครับ เดี๋ยวลุ้นกันนะ ไอ้แบงค์ ว่าได้กิโลตัวนี้
นี่จังหวะได้มา
ไม่มีปัญหา แม่เอ้ย
ได้แล้ว ได้แล้ว
มีติดกีด
ไอ้ยา20ตัวโลนั่นนี่20ตัวโลไอ้ยาเก็บมาได้ไง เอาไปก่อนนับเต็มนับเต็ม นับเต็มนับเต็ม
นั่งอยู่
ติดปลากันไหมหรอ
ไหนอ่ะ งานในวินอยู่
ติดมาแล้วครับตัวตี80แลกกันแบบแต่นุหูเลยนุ ลองตามโม่ว่าตัวนี้ประมาณ8 โล โอ้โจจังโจจัง เหลือจริงไอ้สัตว์ ไอ้ยาแล้วมันลุดเลยหน้านี่
อย่าเลียว
อันโจ้ย ก็เดี๋ยวนะนู่ก่อนไปเก็บที่นู่ป่านติน ใหญ่ตัวตื้อไป
เปลือ
มาลุดเรือหน้าเรือจะนัก
เปลือสู้จังสู้จริง
ตัวนี้ไปทิพลูติดเติบ
มาเลยมาเลย
เล่ปลายเบ็ดแต่หนู ไม่เอ้ยมุด
ก็แค่ผู้ชายธรรมดาที่เดินบนดินไม่
อย่าพกตัวเท่านิ้วก้อยเลยได้โอ้เนี่ยหัวตุบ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  ตุบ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  พอทำตาขึ้นหนึ่งลุด กิมกิมกิม
มีความรักความคิดถึงเธอมากจนล้นใจ
ทางเนี่ย
เธอไปหมดทั้งใจ
จับมาที่จับมาที่ ได้ไม่หัวแล้วดอกนี่
งัว
ในโรงเตี๋ยวกว่าตีเนี่ยดิ
ลำมาเต็ง
หลังจากบรรยากาศตื่นนอนนะครับ คุยโม่เลยอื่นไม่รู้ ทำไรแบง ย่างลูกชิ้น เอาเอ็นเอาเอ็น เตือนนึงกิน เตือนนึงยาง
คือใช่เผื่อพี่
เหลียวตุ้งนึงลูกกิน
โอ้ละเบ้ง
ได้ไหมครับส่งกันรวมๆกันเลยนะครับ
พี่แม่
เอาได้ตุ้งเลยก็ได้ ในการร้องหวาขึ้นมา อ๋อต้องการโปรมันเลยนะครับ
เจ้า
กลืนไป
เกี่ยวดังเด็กนู่น
บรรยากาศในตอนเช้า จัดไปจัดไป ปลาอ่อน <laughs> จับเป็นลาวจับเป็นลาว โอเคนะครับวันนี้ก็ได้เห็นปลาพอสมควรนะครับถือว่ายังมีตัวเห็นอยู่นะครับ สำหรับเจ้านี้นะครับก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะครับ Fishing on Tour นะครับ แล้วก็ช่องของ Facebook นะครับเป็น Fishing on Tour ท่องเที่ยวตกปลานะครับผมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับเพ่ลุงลงปากโลนะครับผมเลยจากโรงผักมาประมาณ400 ถึง 500 เมตรนะครับอยู่ทางซ้ายมือนะครับผม ขอฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับใน Facebook และก็ใน YouTube ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ